คลิปนี้ก็จะเป็น รีวิว 6 เดือน แล้วก็ดูบรรยากาศแคมปิ้งไปด้วยเลยเนาะ แป๊บนึงนะ ตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแล้วร้านบีมาเตอร์ได้เปรียบเพราะว่า เจ้าของร้านอยู่หน้าทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลย อันนี้ตรงหนังที่เป็นเนื้อแดง แล้วก็ใส่น้ำยาหมูแดงเข้าไป ไม่เห็นลูกอันนั้น ไม่เห็น อยู่ฝั่งนี้ นี่ต้องบอกก่อนว่าเป็นการแคมปิ้งแคมปิ้งว่า <laughs> เป็นการแคมปิ้งในรอบ 6 เดือนหลังจากที่เปิดร้าน คือก่อนหน้านี้ที่จะเปิดร้านก็ไปแคมปิ้งมาหลายรอบอยู่ พอเปิดร้านก็ไม่ได้แคมป์เลย ก็วันนี้ได้โอกาสเลิกงามยามดีมาเรามาแคมปิ้งกันที่ <laughs> แคมปิ้งนี่คือตลกเลยนะ เลิกงามยามดีเราได้มาแคมปิ้งกันที่ Green Patch ครับผม เป็นหนึ่งในจุดที่ดีที่สุดของ New South Wales เลย คือการจะดูว่าจุดไหนดีมันมีหลาย ๆ อย่างทั้งสภาพแวดล้อมแล้วก็พวกสิ่งอำนวยความสะดวก <laughs> พูดไม่ถูกเลย เฮ้ยทำไมพูดผิดพูดถูกนะโอเค สิ่งอำนวยความสะดวก คือที่นี่มันจะมีห้องน้ำมีจุดบาร์บีคิวมีฟืนให้ด้วย ซึ่งแบบว่า สะดวกครบครันเลยอู้ bird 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 โอ้มามีอยู่เฉยยังอยู่ปะ ยังอยู่ปะ
Yes. Yes.
Oh my god เห็นไหม
Can I take your hat off?
มันไม่ช่วยไม่เอาให้เขาอยู่บนนี้ก่อน โอ้
Oh, two.
is it เนี่ยเหมือนเจ้า bird ตัวเนี้ย
ได้ถ่ายหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนเจ้า bird ตัวเนี้ยดูสิงอนงอนมาช่วยมาช่วยอย่าเพิ่งให้เขาอยู่ข้างบนนั้น
หนูอยากเบรกด้วยอ่ะ
โอ้ยฟ้า
เร็วแบบนี้เร็วเร็ว
ชัดมาก
เร็วเร็วเร็ว
อีด้วย
มันคุ้นจังเลยอ่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว หลังจากเปิดร้านมาได้ 6 เดือน ความรู้สึกเหมือน 6 ปี คือต้องบอกก่อนว่าไอ้คลิปที่บอกว่า จะทำเบื้องหลังอะ ว่ากว่าจะได้เปิดร้าน EP 2เนี่ยยังทำไม่เสร็จเพราะว่ามัน
To wear
ผมกะจะชวนพี่มิงมานั่งคุยด้วยพี่มิงก็คือหุ้นส่วนของผม
it.
มานั่งคุยยังไม่บอกพี่มิงเลย แต่วางแผนแล้วจะชวนมานั่งคุย เพราะมันมีหลายขั้นตอนมาก การจะเปิดร้านที่ออสเตรเลียมันไม่ใช่แบบมีตังค์แล้วเปิดเลย แล้วจ่ายใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่มันมีหลาย ๆ ขั้นหลาย ๆ ตอนก็เลยจะทำคลิปดี ๆ ให้ฟังรอก่อนเนาะเอาอันนี้จะมารีวิวเฉยว่า 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นยังไงมันยากไหมมัน เหนื่อยหรือเปล่าดูจากหน้าตาผมก็รู้แหละว่าเหนื่อย โอเค
ป๊า
ครับ
มันคือ11ใช่ป่ะ
10 10 คือ 10 คือ 10 ค่ะ 11 คือ 11 โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้คลิปนี้ก็จะเป็น รีวิว 6 เดือน แล้วก็ดูบรรยากาศแคมปิ้งไปด้วยเลยเนาะ ทำไมคุ้นจังเลยอะเราเนี่ย ทำเขาเบาๆนะลูกเดี๋ยวเขากลัวนะ แป๊บนึงนะ ตัวเอง
Come on, little guy. You love me, remember? ทำไมเขาคุ้นนะป๊าจะไม่คุณน้องอ่ะ
เอง
ออกมานี่เลยสิลูกเขาจะไปหาน้อง
ว้าว อยู่กันเต็มเลยสิ อ้าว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 ใครไล่อะ
Hello.
เมื่อกี้กินกุ้งปลาหมึกไม่ได้ถ่ายไว้ ก็มาเดินเล่นตรงชายหาดตรงนี้ชายหาดสวยมากแบบ คนน้อย ที่คนน้อยนะครับ เพราะว่าผมมาวันอาทิตย์อยู่วันจันทร์กับวันอังคารคนเลยน้อย ถ้ามาช่วงแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเยอะมากหนึ่งอย่างที่รู้สึกได้เลย ตอนที่เป็นลูกจ้างเขานะ แล้วแบบ หยุด พักหยุดอะไรเงี้ย สมองคือมันหยุดจริง ๆ นะ แต่นี่หยุดก็จริงแต่ก็เป็นห่วงเฮ้ยตอนเราออกมาเป็นไงมั่งนะอะไรนะ เอ๊ะ คือมันคิดอยู่อะ <laughs> ไม่เหมือนแบบหยุดตอนที่แบบเป็นลูกน้องคือหยุดแล้วตัดเลย
No, Mom, it's easy. Nobody can follow along.
ตรงนี้เป็น quicksand นะมาชู
จริงเหรอ
จริงอ๋อป้ารู้แล้วตรงนั้นมี track อยู่
สว่าง
ช้าๆนะลูกนะ
ตาเขาคิดเหรอ เขาพูดจะมาเหรอ ป๋า
อันนี้จิงโจ้หรือว่าวอลลาบี้
I think
จิงโจ้ค่ะ
จริงเหรอ มันจะพักเขาอ่ะ
ระวังนะ
อย่า แพ็ คนะ
Go your own risk นะ You're not supposed to touch เขานะ
ป๋า
เตะเลยนะ
อารมณ์ได้เป็นหาดส่วนตัวเลย ตื่นเช้ามาตกปลาครับผม ได้สักตัวอะไรน่า ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นับหมดนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นสวยมาก โอเค <laughs> เดี๋ยวจะเดินกลับละ ได้ตัวน้อยหนึ่งปลาทู เอาไปทอดให้มาชูกิน โอ้ตายแล้ว บรรยากาศคือไม่มีใครโอ้ยมีเรือรบออกมาด้วย ดูมองเห็นหรือเปล่า คลิปนี้ผมจะมาแปลกนะครับ จะมาทำหมูกรอบแล้วก็จะพูด รีวิวการเปิดร้านผ่านมา 6 เดือนไปด้วย คือจะไม่มานั่งพูดเหมือนคลิปอื่นๆอ่ะร้อนมือเลย ผมรู้อยู่แล้วว่าก่อนจะเปิดร้านอ่ะ มันเหนื่อย ว่าถ้าเปิดแล้วต้องเหนื่อยแน่นอนไอ้นั่นรู้ เพราะปกติตอนเป็นลูกจ้างอ่ะมันก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่การเหนื่อยครั้งนี้มันจะไม่เหมือนครั้งก่อนๆเพราะครั้งนี้เราได้เป็นเจ้าของแล้ว เราเหนื่อยมากเท่าไหร่มันก็ได้กับเรามากเท่านั้น ซึ่งผมมองว่ายังไงมันก็คุ้ม ผมเลยกล้าที่จะเหนื่อย เพราะเมื่อก่อนนะเป็นลูกน้องเขาอ่ะ ก็โคตรเหนื่อยเลย แล้วผมเป็นคนที่คิดตลอดอยากเป็นเจ้าของร้านมาตลอด คิดจนแม่งหมกมุ่นอ่ะหมักมุ่นอีกละ ภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งภาษาไทยก็พูดไม่ถูก คิดหมกมุ่นตลอด พอมาได้เปิดจริง ๆ แล้วมันเลยแบบไม่ได้เปลี่ยนไปสักเท่าไหร่ เพราะตอนที่ทำงานเป็นลูกน้องเขาอ่ะ ก็คิดเสมอว่าตัวเองเป็นเจ้าของร้านอะเอาจริงๆ จนเพื่อนร่วมงานเกลียดอะบางครั้งอะเพราะแม่งคุยไง <laughs> พูดง่ายๆว่ามี mindset ตั้งแต่แรก ถามว่าเปิดร้านมา6 เดือนเนี่ยยากไหม ตอนเปิดแล้วอะไม่ยาก แต่ตอนก่อนเปิดเนี่ยแม่งโคตรยากเลย <laughs> เพราะกว่าจะได้เปิด อันนั้นมันก็จะอยู่ใน EP ที่2โอ้เกลือเต็มเลย คือก่อนที่จะทำหมูกรอบนี้ผมจะ dry หมูกรอบกับเกลือก่อนวันหนึ่งเลยในตู้เย็น เสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นเราจะหมูกรอบเนี่ยไปอบในตู้แบบอบแบบ slow slow เลย slow มากๆเลย ประมาณ 4 ชั่วโมง แล้วก็จะเอามาปิ้งอย่างเงี้ยที่แคมปิ้งง่าย และส่วนข้างล่างนี้นะครับผมจะใส่ brown sugar ภาษาไทยเรียกว่าน้ำตาลสีน้ำตาล <laughs> brown sugar ภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้ แต่ภาษาอังกฤษเรียก brown sugar ใส่เข้าไปข้างใต้นี่ตรงเนื้อแดงมันจะแบบ juicy หวาน ที่บอกว่า campsite นี้ดีนะ มันมีห้องน้ำมีอะไรใช่ไหม เมื่อกี้ผมไปเล่นทะเลกันมา แล้วผมเพิ่งรู้ว่า ในห้องน้ำอ่ะมีน้ำอุ่นเว้ย คืออาบน้ำอุ่นได้ อ๋อมา inspect ตกใจหมดเลยโถ
เขาบอกแมว
แมวเหรอลูก แต่เสียงเดียวคือไอจุดพวกเนี้ย ไม่ได้อยู่ใน campsite มันอยู่ต้องแชร์กันแต่โชคดีว่าไม่ค่อยมีคนมา โอ้ยไฟแรงเลยพี่น้องครับผม คือหมูกรอบนี้บอกเลยหมูกรอบสุดลับเฉพาะครอบครัว <laughs> ส่วนตรงหมูแดงนะครับผม ผมจะทาซอสหมักหมูแดง ยำๆนี่แหละอร่อยเลยพี่น้อง part ที่สนุกที่สุดของมาแคมปิ้งนะ ไม่ใช่ตอนกางเต็นท์หรือเก็บเต็นท์นะเอาไอตอนกางเต็นท์กับเก็บเต็นท์เนี่ยเป็นส่วนที่ทรมานที่สุด ส่วนที่สนุกที่สุดสำหรับผมในการมาแคมปิ้งนะครับผม ก็คือการได้ cooking แล้วถ้าได้ fishing ก็ได้ปลาเอ้ยได้ปลานะเมื่อเช้าน่ะ เดี๋ยวก่อนขอเล่าก่อน <laughs> ขอเล่าก่อนไอปลาตัวนี้แม่งชีวิตมันสวยมากเลย คือเมื่อเช้าอ่ะใส่มันเป็น jig head เนาะมันจะเป็นเหล็กแล้วก็มี hook ติดอยู่ตรงตูด แล้วเวลาการตก jig head เนี่ยต้องโยนออกไปแล้วก็ดึงกลับมาใช่ไหมแต่จังหวะที่ผมโยนไปอ่ะไอ้ jig head เนี่ยไปตกใส่ปลาตัวเนี้ย แล้วก็เกี่ยวหลังมันมา <laughs> เป็นปลาที่สวยมาก ก็เลยได้ปลาตัวเล็กมาเดี๋ยวเอาเป็นเหยื่อตกปลาตัวใหญ่ แล้วก็เอาเนื้อกลับอย่างนี้ไหมมันจะค่อยๆย่าง บอกเลยว่าโคตรอร่อย
Daddy
โคตรอร่อยจริงมาชู what the best part เวลามาแคมปิ้งคะ
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำโอเค หนาวมากเมื่อกี้ ตอนนี้ Prado อัปเกรดแล้วไปเปลี่ยนล้อมาใหม่หล่อเลยหล่อเลยจริงๆ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งดูจากฝั่งนี้ คือคันนี้มีชื่อนะเอกี้หล่อเลยเมทอส17 นิ้ว ยาง 30 ตอนนี้เหลือแค่bull bar ก็ลุยได้ละ
เอาอะไรคะแบบนี้
มาชูตอนนี้มามีเสียบไปเท่าให้เสร็จกันให้ทั้งหมดก่อน
วางเลยนะ คนไอ้นี่เพื่อให้มันเหมือนให้มัน dry อ่ะ
As you see this one mom.
ไม่ได้ดูแป๊บเดียวไหม้เลย เดี๋ยวเราจะอบอีกรอบนึงให้มันกรอบกว่านี้ cook มาหลายชั่วโมงละ เอา short rib ใส่เพิ่มเข้าไป แล้วก็มาชูชอบกินตับก็ใส่ตับเพิ่มไปด้วย เมื่อกี้เผื่อแป๊บเดียวทำเบ็ดอยู่หมูข้างบนนี้ไหม้เลย แต่ก็โอเคอยู่ อย่างที่บอกนะครับว่าร้านเปิดแล้วไม่ยากหรอกที่ร้านขายได้ไงมันเลยไม่ยาก <laughs> เปิดมาก็ยุ่งเลย แต่ก่อนเปิดเนี่ยยากมาก เรื่องเอกสารอย่างที่บอกจะทำคลิปให้ดูแบบละเอียด คือมันไม่ยากเพราะว่าผมอยู่ที่มอสเวลมานานด้วย แล้วก็ลูกค้าก็รู้จักกันอะไรกันเนี่ยพอเขารู้ว่าเปิดร้านเขาก็มา support ที่ร้านเนี่ยเมนูอาหารอะไรก็ไม่เหมือนร้านอื่นพี่บอยเขามีประสบการณ์เรื่องเชฟมานานนะเนาะยกตัวอย่างเมื่อก่อนมอสเวลนะครับผมไม่มีร้านไหนขาย Angus beef burger เลย พอ Bean Butter ขาย Angus beef burger ตอนนี้ Angus beef burger ทุกร้านเลยเอาจริง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแล้วร้าน Bean Butter ได้เปรียบเพราะว่าเจ้าของร้านอยู่ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลย เชฟก็พี่บอย ผมก็เป็นบาริสต้าซึ่งก็ช่วยกันดูแลอะไรเงี้ยมันก็ได้เปรียบตอนนี้มอสเวลคู่แข่งแรงมาก โอ้โหไม่เลย นั่นไงนั่นไงมัวแต่โม้เนี่ยไหม้หมดแล้วเนี่ย แต่ไหม้อย่างนี้ไม่อร่อยเว้ยไม่ใช่ไม่อร่อยนะ มันไหม้แต่มันอร่อย ภาษาไทยนี่งงไม่อร่อย มันไม่อร่อย โอเค ขึ้นมานิดนึง แล้วตอนนี้ผมถือ PR มาก็ปีกว่าแล้ว สมัคร Citizen ไปแล้ว เหลือรอสอบ ถ้าเมื่อไหร่สอบแล้วก็ได้ไปรับเมื่อไหร่จะถ่ายคลิปตัดสูตรไปรับ Citizen เลย จบสักทีภารกิจการเป็นคนที่นี่ ครับลูก
พอกกี้อยากอยู่ในคลิปด้วย
ครับ โปกี้อยากอยู่ในคลิป
Don't break okay.
โอเคโอเค
You see when it's about to break.
อือฮึ เมื่อเช้ามาชูบอกอยากเล่นน้ำพาไปเล่นเรียบร้อยละ แล้วลูกสาวคนโตก็อยากตกปลา นี่รีบ cook ก็ต้องรีบไปตกปลาต่ออีก เดี๋ยวเขาจะไม่พอใจ คือมีความสุขมากครับ มีความสุขมากทุกวันนี้คือเหนื่อยก็เหนื่อยกับร้านตัวเอง แล้วก็มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะเหนื่อยกับเป็นลูกน้อง มันก็คนละแบบข้อเสียคนละแบบ แต่คือผมก็อยากเป็นอย่างนี้มา ตั้งแต่อยู่ออสเตรเลียแล้วอยากเปิดร้าน ซึ่งความฝันก็เป็นจริงสักที ใกล้ได้กินแล้ว อันนี้ตรงหนังที่เป็นเนื้อแดง แล้วก็ใส่น้ำยาหมูแดงเข้าไป นั่นซี่โครงที่อบ เริ่มซุย เริ่มซุย หัวใจมาชูหมักมากับตับ อร่อยครับผมโหยแสงสวยมาก จะมาลองกินไอ้นี่หน่อย
โอ้น้องก็ลงด้วย
ยังสุกไม่ดีลูกป้าอยาก แค่ชิมเฉย อ่ะ นี่สุกดีละนี่
โอ้ย Pocky taste first.
ป้าขอ ลองก่อน No flavor
Pocky taste first นะ Yum yum.
ยังลูกยังสุกไม่ดีเท่าไหร่ โอเคเรากลับดูสิ ว่าไหม้ไปหนักกว่าหรือนี้หรือเปล่า โอ้ยแย่เริ่มจะกรอบแล้ว ไม่เอาดีกว่า จะมีกำลังมีกับข้าวอร่อยๆกินเลย โห ฟังเสียง
Wow, do you hear that?
โอ้ my god
<gasps> Wait, I want this strip, please. ป้าเวททำไมมันเป็นแบบเจลลี่อ่ะ
พาพา slow cook มันไง
ครับผม
ไม่เห็นลูกอันนั้น ไม่เห็น
ทำไมอ่ะ
อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ทำไม ทำไม
นี่ตัวเองถ่ายเนี่ยแสงสวยมากเลย ก้มหน้าอีก กรอบเหมือนกันเลย โอเค ขออนุญาตไปกินก่อนนะครับ แล้วจะมาเล่าต่อให้หมดแล้วกัน มาช่วยอร่อยไหมครับลูก <laughs>
Wow.
เดี๋ยวไปตกปลารอบเย็นก่อนกลับพรุ่งนี้ ข้ามได้ไหมอย่างนั้น ได้อยู่
Easy. Easy peasy.
ได้เดินง่ายหน่อย โอ้ ไปซิตรงหินไงลูก
Oh, good.
โอ้โห จะกลับยังไงก่อนดีกว่า ตรงนี้แหละหมายของเรา อ๋อเมื่อเช้าเห็นปลาตรงนี้อยู่ โอเค let's do it.
ป้าครับโค
โอ้ยหนาวมากเช้านี้ เดี๋ยวเราจะทำมาม่ากิน เอาเนื้อที่เหลือจากเมื่อวานมาตุ๋น ก็คือซี่โครงหมูนี่แหละ โอ้โหกำลังเดือดเลยกำลังเดือดเลย
Yeah, I want to hold it down.
อ่ะเปิดให้หน่อย
Mine first, mine first.
เอามือออกลูก โอเค ตอนนี้เราแพ็คกันเรียบร้อยแล้วครับ ready to go home <laughs> แต่ก่อนไปก็จะไปมาชูอยากไป museum มันจะมี museum เกี่ยวกับ ทางทะเลอะไรเงี้ย ก็แวะไปก่อนอยู่ตรงเจวิสเบย์ใกล้ๆ แต่ก่อนอื่นก็กะจะไปหาอะไรกินก่อน แต่ว่า campsite ที่นี่นะ recommend เลย มีหลาย spot แต่ละ spot มันก็จะมีแบบที่เหมาะสมกับแต่ละคนเนาะ มากลุ่มเพื่อนก็จะ spot ใหญ่ มาคาราแวนหรือแม้แต่คนที่อยากจะเดินเข้าไปอีกนิดนึงไม่ใช่เอารถไปจอดก็มีเหมือนกันสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหัดอะไรเงี้ย ราคามันก็จะไล่เลี่ยกันไปเรื่อยๆ ส่วนทีเด็ดก็คือห้องน้ำ ห้องน้ำที่เนี่ยมีทั้งห้องซักผ้า ห้องซักผ้าคือซักมือนะมีซิงค์ใหญ่ แล้วก็มีอ่างล้างจาน ของอาบน้ำอำนวยความสะดวกน้ำร้อนคือแบบพร้อมพลัน ครบครัน ดีมากดีจริง ๆ แล้วก็แบบอยู่ใกล้ทะเลทั้งสองฝั่งเลย แนะนำเลยถ้าใครจะมา Green Patch เนาะ ชอบชอบ นี่ campsite แล้วก็ clean up เรียบร้อย ของก็แพ็คเรียบร้อยแล้ว พร้อมลุยต่อ ก็ตอนนี้ที่ร้านกำลังยุ่งเลยเมื่อกี้เช็คดู พรุ่งนี้กลับไปทำงานเหมือนเดิมละ มันเป็นไม่ใช่โอ๊ต
Five.
เสีย
Do that fish.
Yes, beautiful.
ใช่ปะ
โอ้วิวดีมากเลยสิ โอ้ my god.
นี่นะครับเป็นแคนูของชาว Aboriginal ซึ่งเขาจะแกะเปลือกไม้ มาทำเป็นแคนูเลย โดยการมัดหัวมัดท้ายแล้วก็โปะไว้กับดินเหนียว
Actually die.
อันนี้เรือเฟอร์รี่สมัยก่อนที่เขาใช้ที่ซิดนีย์นะ Circular Quay ครับผมก็เปิดร้านมาได้ 6 เดือน อีก 6 เดือนข้างหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ 6 เดือนที่ผ่านมาผมว่า พวกผมก็ทำกันโอเคเลย สำหรับธุรกิจเปิดใหม่ ก็ ใครที่อยู่ซิดนีย์หรืออยู่ละแวกนี้ก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ แล้วเจอกันที่ Bean and Butter ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรอย่าลืมกด subscribe แล้วก็รอดูกันได้เลย สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ